สวัสดีครับ ไหว้สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี แล้วก็ไหว้สวัสดีอาจารย์กราบนมัสการพระอริยสงฆ์ เรื่องของพระศรีอริยเมตไตร ผู้คนสนใจอยู่ จำนวนมากเลยทีเดียว เอ่ออันดับแรกเราก็ชาวพุทธพูดถึงชาวพุทธเราก็ มีศรัทธาในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ดังนั้น พระศรีอริยเมตไตรก็เป็นเรื่องของ เป็นการเป็นพุทธทำนายคือเป็นคำพยากรณ์คำทำนายของพระพุทธเจ้า ซึ่ง เขาก็ได้เขียนหนังสือเป็นตำรับตำราไว้ สืบเนื่องต่อกันมา หนังสือสูญหายไปเก่าไปก็มีเขียนขึ้นมามาใหม่อีกอยู่ ทำให้ผู้คนรุ่นหลังอย่างพวกเราก็ได้ รู้จัก พระศรีอริยเมตไตรจากหนังสือพุทธทำนาย ซึ่ง พระพุทธเจ้าก็ทำนายไว้ รายละเอียดเนี่ยทุกคนก็สามารถเข้าถึงหาอ่านได้ใน Google ทั่วไปคลิปนี้แอดมินจะมาเทียบเคียง เรื่องความเป็นไปได้ที่พระศรีอริยเมตไตรจะอุบัติขึ้นในอนาคต จะเทียบเคียงด้วยหลักของ วิวัฒวิวัฒนาการของร่างกายสรีระร่างกายชีวะ ชีวะร่างชีวสรีระของมนุษย์ เพราะ ก็มีคน จำนวนมากที่ยัง สงสัยอยู่ว่าพระศรีอริยเมตไตรจะเกิดขึ้นจริงไหมถึงทุกคนถึงแม้ทุกคนจะศรัทธาใน พุทธเจ้าแต่ก็ในใจก็เออตั้งคำถามไว้เนาะว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไหมดังนั้นเนี่ย หลักการนี้จะเทียบเคียงให้เห็นว่า มันจะเกิดขึ้นได้ ในอนาคต มันมีความเป็นไปได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทุกคนก็ใช้วิจารณญาณ ในการ รับฟังนะแล้วก็ เอาไป เอาไปตรึกตรองดูก่อน ตามข้อมูลที่แอดมินจะเทียบเคียงให้ฟังก็คือเป็น ข้อมูลที่เขียนไว้ในหนังสือที่นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายได้เขียนไว้ในหนังสือนะหาอ่านได้ก็คือว่า มนุษย์มนุษย์เราเนี่ยนะครับมีวิวัฒนาการมานับล้านล้านล้านปี ซึ่งวิวัฒนาการเนี่ย มันก็เยอะมากจนไม่สามารถเอามา บอกได้ว่าตอนไหนเป็นรูปลักษณ์เป็นอย่างไรนะครับอย่างแต่วิวัฒนาการแรกเลยที่นักวิทยาศาสตร์สงสัยก็คือเริ่มมาจาก เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นแค่เซลล์ตัวเดียวนะครับเซลล์ตัวเดียวเนี่ยเรานึกภาพไม่ออกก็นึกถึง ลูกกบตัวเล็กๆที่ที่เรียกว่าแมงอีฮวกก็ได้ที่ดิ้นดุกดิกดุกดิก อันนั้น คือเซลล์เดียวก็ประมาณนั้นก็มีวิวัฒนาการมาไม่รู้กี่ล้านล้านปีจนมาถึงเนี่ยรูปร่างของเราในปัจจุบันเนี่ยก็มีความอัจฉริยะ มีความอัจฉริยะหลายอย่างมากอย่างเช่นการสร้างฮอร์โมนการต่อต้านโรคบ้างได้บ้างอะไรต่างๆมีวิวัฒนาการในการ เอ่อ เอาชนะ ระบบชีวชีววิทยาอย่างเช่นสสารพลังงานสารพิษต่างๆได้พอสมควรแต่ก็ ถ้าถ้าเทียบเป็นแพ้หรือชนะตอนนี้พวกเราก็ยังแพ้ แพ้ระบบชีววิทยาที่อยู่บนโลกนี้ เรื่องนี้มันยาว <laughs> เรื่องวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับควอนตัมอะไรต่างๆนะครับก็ แพ้อย่างไรก็คือเรายังแพ้สารพิษแพ้พิษต่างๆยังทนไม่ไหวยังถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสสาหัสหรือล้มตายหรือหายวอดวายไปในพริบตา ซึ่ง อันนี้แหละที่พุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นทุกข์มันเป็นกองทุกข์ก็คือเราเนี่ยไม่สามารถต่อต้านกับระบบชีววิทยาเหล่านี้ที่มันมีอยู่ตามธรรมชาติบนโลกนี้ได้ ดังนั้น ในคำทำนายของ หนังสือพุทธทำนาย บอกว่าพระศรีในยุคพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยคนจะมีความสุขมากขึ้นคนมีจิตใจดีขึ้นมี เอ่อไม่ต้องทุกข์มากอ่ะก็คือถึงขั้นประมาณว่าไม่ต้องกินมากก็อิ่มอิ่มทิพย์อะไรประมาณนั้น แล้วผู้คนก็จะมีจิตใจที่มีคุณธรรม อะไรต่างๆคือสรุปคือยุคพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยคนจะมีความสุขมีความทุกข์น้อยลง เป็นไปได้ไหม ถ้าเราเอาหลักของ วิทยาศาสตร์หลักของวิวัฒนาการร่างกาย มาเทียบเคียงดูมันก็เป็นไปได้เพราะว่าในพุทธทำนายเนี่ยก็ทำนายไว้ว่ามันนานมากกว่าพระพุทธเจ้าพระศรีอริยเมตไตรจะอุบัติขึ้น ซึ่งนับเป็นกัปเป็นกัลป์อะไรนั่นน่ะที่ในภาษาภาษาตำรับตำราภาษาบาลีภาษาพระส่วนเราจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านคือมาเทียบเคียงได้ก็ประมาณไม่รู้กี่ไม่รู้อีกกี่ล้านล้านปี ที่พระศรีอริยเมตไตรจะอุบัติขึ้น ตามหนังสือพุทธทำนาย ดังนั้น จากตรงนี้ พัฒนาการของร่างกายวิวัฒนาการของร่างกาย ต่อไปอีกไม่รู้อีกกี่ล้านล้านปี มันก็ต้องมี พัฒนาการมีวิวัฒนาการแน่นอน มันจะเป็นอยู่รูปลักษณ์เดิมอย่างเงี้ยที่เราเห็นปัจจุบันนี้ไม่ได้ตามกฎธรรมชาติมันต้อง มีพัฒนาการไปแน่นอน และถึงตอนนั้นน่ะ มันคงไม่วิวัฒนาการหรือพัฒนาการด้อยลงไปจากเดิมแน่นอนอันนี้ก็เป็นกฎเหมือนกัน แน่นอนร่างกายเราอ่ะก็อาจจะสามารถที่จะ ต่อสู้กับ ระบบชีววิทยาสสารพลังงานต่างๆบนโลกนี้ได้มากขึ้นเผลอๆเราอาจจะชนะได้ถึง เอ่อเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้น สรุปแล้วก็คือเราวิวัฒนาการของร่างกายเราเนี่ยจะสามารถเอาชนะระบบ ชีววิทยาชีววิทยาสสารพลังงานสารพิษต่างๆได้แน่นอน ในอนาคตอีกกี่ล้านล้านปีซึ่งก็เทียบเคียงกับ ยุคพระศรีอริยเมตไตรอุบัติขึ้นตอนนั้นเนี่ยร่างกายเราก็มีทุกข์น้อยลงเอาง่ายๆตรงนี้เลยนะ ให้ทุกคนไป ลอง นึกภาพดูว่าถ้าเราเอ่อถ้าเราร่างกายเรามีวิวัฒนาการ ที่มีความทุกข์น้อยลงจากปัจจุบันเนี้ยปัจจุบันเรามีความทุกข์มากนะครับเจอสารพิษอะไรเราก็แพ้มัน เราเจ็บป่วยล้มตายบาดเจ็บสาหัส แต่ถ้าเราร่างกายเรามีวิวัฒนาการพัฒนาการร่างกายเราอาจจะรูปร่างเราอาจจะเหมือนมนุษย์ต่างดาวก็ได้ <laughs> ใครจะรู้ ก็เราอาจจะเอาชนะ ไอ้พวกความทุกข์ทั้งหลายนี้ได้โดยวิวัฒนาการของร่างกายดังนั้นภาษาพระอาจจะฟังยากพระเจ้าบอกร่างกายเราเป็นกองทุกข์เป็นเอ่อ เอ่ออะไรอ่ะเป็นการรวมกันของเอ่อธาตุสี่อะไรทั้งหลายเนี่ยจริงๆก็คือมันทุกข์อย่างเงี้ยแหละครับก็คือ เรายังไม่สามารถเอาชนะระบบชีววิทยา หรือสารพิษสสารพลังงานต่างๆได้แค่นั้นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้ามันมีข้อผิดพลาดเนื่องจากแอดมินเนี่ย พูดเร็วหรือว่าไม่ครบถ้วนอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องขอกราบขออภัยท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพราะว่า เรา แอดมินเองมีความตั้งใจที่จะเจาะประเด็นให้มันตรงประเด็นแบบชัดๆง่ายๆภาษาชาวบ้านดังนั้นเนี่ยมันมีการขาดหายไปของภาษาก็ดีสำเนียงก็ดีหรือว่า เอ่อ อารมณ์ก็ดีหรือว่า เอ่อ เนื้อหาความเป็นธรรมชาติอะไรต่างๆเนี่ยแอดมินต้องขอกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ ก็ ขออาศัย ขออาศัยอาราธนา พลานุภาพของสรรพสิ่งสรรพสิ่งที่ มีพลานุภาพก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย